วันนี้เราจะมาประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ อันแรกก็ ประกอบแกนนะครับ ก็ยัดเข้าไปเลยนะครับเอาออกมาจากกล่องนะครับ ก็จะมีน็อต หกเหลี่ยมนะครับ ทั้งหมดสี่ตัว นะครับ ตอนประกอบนะครับ ก็ แกะตัวนี้ออกจากตัวแกนก่อนนะครับ แล้วก็เวลาใส่น็อตก็ ใส่สลับนะครับ ใส่ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็หันให้แน่นนะครับ ชี้จังหวะนะครับ ก็สังเกตดู ให้ น็อตฝั่งนี้อยู่ฝั่งขวามือนะครับ เพราะว่าเวลาคว่ำลงมันก็จะ พอดีนะครับ พอขันน็อตเสร็จนะครับ ก็ประกอบแฮนด์ แฮนด์ก็ ก็ขันน็อตออกก่อนนะครับ ให้มันหลวม แล้วก็วัดนะครับสี่อัน แล้วก็คันเร่งนะครับ ของร้านที่ซื้อมานะครับเขาก็จะแถม ประกอบคันเร่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ในตัวเครื่องเรียบร้อย เราก็ไม่ต้องมาประกอบอีกนะครับ ทีนี้เราจะเลือกเอาสายขึ้นข้างบนหรือข้างล่างนะครับ เราเอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป แล้วก็หลิงนะครับ ก็หมุน นะครับ ตามสูตรนะครับ สลับ ฝั่งนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ก็ประกอบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก ก็ดูนะครับว่ามันตรงหรือเปล่า แล้วก็เรียงไป แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ ด้วย กุญแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมานะครับ รุ่นนี้เป็นสี่จังหวะสี่แรงนะครับรุ่น GX ห้าสิบ นะครับเป็น แบบแรงๆสะใจไปเลยนะครับ ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ ทีนี้พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ สามพัน หนึ่งร้อย สี่สิบ บาทนะครับประมาณ สั่งประมาณ สองวันนะครับส่งถึงบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทาง โอเค มันก็จะขันยากๆ แล้วก็ cable tie นะครับที่แถมมา รัด โอเคก็รัดมันอยู่ เล็งๆก่อนนะครับ บึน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  หลังจากประกอบ เสร็จแล้วก็ นี่ก็เป็นสายสะพายนะ ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากก็ใส่ ต่อไปก็เป็นการประกอบ อที่บัง ก็เลือกที่โค้งๆออกไปข้างนอกเพื่อรับกับ ใบมีดนะครับแล้วก็เลือกประมาณนี้นะครับ สติ๊กเกอร์เตือนภัยนี่แหละครับกำลังพอดี เพราะถ้าชิดเกินมันก็จะติดนะครับ อุปกรณ์ ก็ นี่นี่ หมุนหมุน แล้วก็น็อตหกเหลี่ยมเล็กนะครับรุ่นนี้ใช้ มีทราย หกเหลี่ยมใหญ่ หมุนสลับกันนะครับใบบัง ตัวนี้หมุนแน่นๆได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวแตก โอเคเราหมุนหมุนให้แน่นสุดๆไปเลยนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเช็คก้านอัดจาระบีนะครับซึ่ง ปกติแล้วก็แต่ตัวนี้ดูแล้วร้านเขาอัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไม่อัด ต่อไปเราก็จะมาประกอบใบมีดนะครับ เราก็จะพลิกเลยนะครับพลิกเลย ง่ายๆนะครับ ใบมีดของเรา ก็ใส่นี้ลงไป ล็อกนะครับ ตามด้วยหกเหลี่ยมนะครับเพื่อล็อก ล็อกไม่ให้มันหมุนนะครับ ล็อกเลยนะครับ แล้วก็ ใบมีดนะครับที่แถมมา ทรงมะละกอ ก็เวลาหมุนก็ดูลูกศรนี่นะครับมันจะหมุนอย่างนี้ นะครับนะครับ แล้วก็ตามด้วย ที่ปิดนะครับ ฝาครอบนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นน็อต น็อตกันคลายนะครับ หมุน ต้องหมุนย้อนหลัง นะครับตัวนี้ แล้วก็นี่นะครับประแจ โอเคนะครับตัวนี้ก็หมุนแน่นๆได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ แล้วก็ ทดสอบทดสอบ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบง่ายๆนะครับ เรื่องตัดหญ้า สี่จังหวะจาก Lazada นะครับ ต่อไปก็เป็นการ เติมน้ำมัน แล้วก็เราจะไปทดลองงานครับที่นา นะครับ อุปกรณ์ก็เรียบร้อยเก็บ ใส่กระเป๋านะครับ ก็ เดี๋ยวใช้แล้วเป็นยังไง จะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ